ตอนนี้กับ SKI_KTH นะผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Bullet Angel อีกแล้วนะครับผมโอเคเรามาอยู่กับใครครับผม
อยู่พิฟฟี่ครับเป็นสำคัญทั้งหมดเลยนะครับ
อยู่ โอเคอยู่กับฟิฟี่คนเดิมนะครับเราก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Deathmatch กันนะครับผมเย้ นะโอเคจะเป็นไงไปรับชมเลยครับผม
โอเคเราเราเปิดคลิปแล้ว
อืม โอ้โหไอ้เหี้ย
เมื่อกี้โหดกับกูเชื่อดิมึงโหดกับกูอะ
ไม่เชื่อไอ้เหี้ยปืนกูกากไอ้สัส
เออมันไม่อยู่ที่ปืนด้วย มันอยู่ที่อะไรวะอยู่ที่ฝีมือไง
เออ
นี่เริ่มมามันมีคนตายเฮ้ย เข้าหลังไปหนึ่งตัว
โอ้ยโดนกูเลย
สองตัว เอาที่มึงเหรอ
เออ
ขับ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 ก็ไม่ได้หนึ่งขับขับอะ อะไรอะไรโอ้โหตบยุงว่ะ ตบยุงว่ะ ย่อมึงย่อ
บอกแล้วปืนกู
อะไรล่ะโอ้กูเดินเรื่องไปไหนฆ่าตรงนั้นตลอดเลยว่ะ
ไม่ดี กูจะยิงเห็นไหมท่านผู้ชมผมยิงใครไม่ได้เลยไหมท่านผู้ชม
อะไรครับอะไรครับอะไร อะไรของมึงอะไรของมึงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาดิ เดิน มึงโดนกู มันจะไม่เห็นผมนะ เกมนี้แม่งเดินช้าใช่ไหม อยู่ไหนวะ อืม อืมขำขำ โอ้ยเชี่ย อะไรล่ะอะไรล่ะ โอ้ยกูเกือบตายกูเกือบตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบสองตัว
สวย ชิวๆชิวๆอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 กูโดนกูโดนเรียบร้อยกูแตกหนึ่งตัว
<laughs> เรียบร้อยเฮ้ย
แล้วเอาไปโดนโดนกูโดน
โดน
จะใส่ยับอ่ะ โอ้กูตายโดนปืนพกคาด้วย
เฮ้ย
มือไม่นิ่งเฉยละเมื่อกี้
อ่าเสร็จไป เสร็จไปอีก
เฮ้ยมึงปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่
รีโหลดก่อน
เอ้าโง่กันเลยวะ เอาเฮ้ยคุณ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 
เฮ้ย
ใครวะมึงเปล่าวะเสื้อเหมือนมึง แยกแยะไม่ออก เฮ้ย ตายวะ
สองโว้ยสองโว้ยอุ้ยเจออีกตัวหนึ่ง
Okay.
สวยวู้ฮู้ ปืนพกก่อนกู
ไอ้กีมที่เท่าไหร่วะที่เท่าไหร่ล่ะ
ไม่รู้อ่ะกูอยู่ที่สองกูได้สิบตัวละ
เฮ้ยเอาว่ะกูจะโดนไล่ทันแล้ว
สิบเอ็ด
มาดิ
โอ้ไม่ได้ปืนกระสุนหมด
มาดิมาดิ เฮ้ยยิงห่างๆไหมไหม ยังไม่เห็นกู โอ้ เฮียละเฮียละเฮียละ
สองเท่าเจฟแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาแล้ว
เอาอ่ะเอาอ่ะไอ้กีมันมาเอาอ่ะ เฮ้ย
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยเอ๊ะ
เฮ้ยมาดิตามทันปะล่ะตามทันปะล่ะ
มาดีมาดีมาดี
เฮ้ยคุณคุ้นคุณคุ้นคุณคุ้นข้างหน้าคุณคุ้น คุณคุณคุ้นว่ะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยไอ้กีหายไปไหนวะ
กูอยู่นี่
อ๋อ โดนอาแคน เฮียแล้วกูจะสั่น มาดิ
เฮ้ยถึงหมด
ที่เริ่มมาแล้วน้อง เดี๋ยวหัวทีทันอยู่
มามาดีครับ
โอ้ตายวะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายอืมโดนอีกสักดอก เคลียร์กระสุนเหลือสองนัดเอ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง ได้ไป
เล่นระเบิดได้
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเอ็ดว่ะ ไอ้ไอ้กีมันเอ็ดว่ะโอ้เรียบร้อย
เอ
ไอ้สัตว์เอ้ย ตีมั่วแม่งมาเลย
อู้เฮียอู้เฮียตกใจ
เป็นเป็นตับเป็นตับ
สิบเก้าแล้วโว้ยวู้ฮู้นะครับท่านผู้ชม
หน่วยกี เอาว่ะ
เฮ้ยเห็นตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง
กูต้อง เลยไล่ล่าโอ๊ยโดนเข้าหลัง มาดิ มาซ่ากับพี่
อ่ายี่สิบตัวครับผมท่านผู้ชมโธ่ไม่อยากจะโม้
โอ้อะไรวะ อย่างน้อยกูก็เป็นที่สามอ่ะ
<laughs> จี้ เลเวลสิบนะครับผม
ไอ้กีมันเอาอ่ะ
อ่าเลเวลสิบนะครับ <laughs> ไม่อยากจะโม้ เฮ้
กูแค่ได้เยอะเลย
<laughs> กูตายกี่รอบเนี่ยเดี๋ยวนะกูไปดูกันดิ ตายเจ็ดคายี่สิบ <laughs> โอ้ย เฮ้ยตายเท่ามึงเลยเจฟ
ตายแล้วปะกูตายเจ็ดเหมือนกัน
อ่ามา
ถ้าคนอื่นมันไอ้ที่สองมันตายน้อยจังวะ
ไม่รู้ มันเทพมั้งมาอีกสักรอบเฮ้ย
คลิปมันสั้นจะผ่านห้าทีกว่า
เจฟ มึงต้องชนะแล้วแหละเจฟมึงแพ้ไม่ได้นะเดี๋ยวเจอหนึ่งหนึ่งกูเปล่า
ออกมาเลยครับกาปะล่ะ
<laughs> ได้ก็เปิดมาได้ก็เปิดมา
กาเปล่ากาเปล่า กาเปล่า กาเปล่ากาเปล่า
ไม่ได้แต่ง ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กว่ะคำใครว่า
ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิด แต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กว่ะ
เยส
Really, nigga?
เออเขาไปกอล์ฟด้วย
<laughs> คำใครว่า
เขาไป เขาไปกอล์ฟแล้วคลิปไปแล้วกูก็เอามาเล่นต่อแล้วคลิปนี้มึงก็เอามาเล่นต่อ
<laughs> จีเลย แบบพี่อะไรเนี่ยแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยจีเลย
โอ้แบบนี้ ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้
กู สวยไป
ไม่เร็วไม่ค่อยเล่น เกมเนี้ยเกมนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยดีกว่า ไอ้ไอ้อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยอุ้ยเฮียโดนยิงตาย
ไปอีกเหรอไปอีกเหรอ
ยิงกันมันมาก
โอ้ตายว่ะเชี่ยนี่มันปืนสวยว่ะเรื่องสี่สอง
โอ๊ย ได้สามคิวเองว่ะท่านผู้ชม
อืมเกือบยิงไม่โดนแล้วกู เฮ้ยไอ้กีมาไอ้กีเป็นที่สองปะ
ใช่ ฆ่าไปสี่ กูกูแพ้แน่เลยรอบนี้
เอ้ยสวย อุ้ยเกือบตาย
โอ้ย
อุ้ยเกือบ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวไปดิแม่เจ็ดว้าว
ตายวะ
Okay.
หิวไม่ทันเลย
สวยไป
โอ้ ตายรัวๆเลยตานี้
เฮ้ยเฮีย เจ็บนี่หว่า
โอ้โหปืนเดียวกับกูเนี่ย
โอ้โหกูโดนเหมือนกันเออปืนเดียวกับมึงเลยว่ะ
ปืนเดียวกับกูอ่ะ ไอเวนนี่ บังอาจ
ว่าข้างหน้าผมมีตัวนึง
อ้าว มันโหดกันจังวะ
โอ้โหมันเพิ่งเกิด
มาดิ
ไอ้เหี้ยเจฟเพิ่งเกิด
โอ้โหตาย
เฮ้ย
ตาเด็กยับเจริญมาก
โอ้โหสองตัวสามตัวโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังเลยจี้เลย มาเลือกเท่าไหร่กันบ้างวะไอ้เหี้ยสิบห้าแล้วเจฟ ไอ้เหี้ยมันโคตรโหดเลยว่ะ
ๆโอ้มันโหดเกินแล้วปืนมันใช้ไงให้มันไม่ดีดวะ โอเคตานี้ตัดออก
มาโคนหรือ มาโคนหรือเปล่า
เออ ง่ายๆตาตานี้ตัดออก
เฮ้ยข้างบนนะท่านผู้ชม
อะไรล่ะอะไรล่ะปีกเหรอ
เฮ้ย
ไหนกัน
โอ้ข้างหลัง โอ้เลเวลเท่าไหร่กันบ้างเนี่ย
เออเออเออกูเริ่มมาอยู่กูเริ่มมาอยู่
เลเวลสิบเจ็ดเลเวลสี่สิบทั้งนั้นเลยเจฟ เรามาเจอกับใครวะเนี่ย
เรื่องมันเยอะแล้วมันโดดยิงโดดยิงแล้วอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นมันเป็นสูตรไง
กูก็ใช้เหมือนกัน สนุกดี อ๋อ
Complete
ตัดออกอันนี้แนะนำให้ตัดออก
โห ยได้ที่สามว่ะ
เอาไปเอาไปเอาไป
ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับเกม Deathmatch Team Deathmatch นะครับผม โอเค อยากให้ทำเกี่ยวกับ Bullet Angel ในแมปไหนอีกก็บอกได้นะครับผมผมกับเจฟฟี่ก็จะไปเล่นกันนะครับผม โอเคนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ